คำถามที่พบบ่อยเกี่ยวกับ โควิด สิบเก้า วัคซีน บุคคลกลุ่มใดบ้างที่ควรได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ประชาชนทุกคนควรได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงได้แก่ หนึ่ง บุคลากรทางการแพทย์ สอง ผู้ที่มีโรคประจำตัวได้แก่ โรคทางเดินหายใจเรื้อรัง โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคไตวายเรื้อรัง โรคหลอดเลือดสมอง โรคเบาหวาน โรคมะเร็งทุกชนิดที่อยู่ระหว่างการรักษาด้วยเคมีบำบัด ภูมิคุ้มกันบำบัด สาม ผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป โดยยกเว้นกลุ่มหญิงตั้งครรภ์และกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่อาการยังไม่คงที่ ควรแจ้งแพทย์เพื่อประเมินอาการก่อนฉีดวัคซีนนะคะ ผู้ที่เคยมีประวัติติดโควิด สิบเก้า สามารถฉีดวัคซีนได้หรือไม่ สำหรับผู้ที่เคยมีประวัติติดโรคโควิด สิบเก้า มาก่อน แม้จะมีภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัสในร่างกาย แต่ปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับระยะเวลาของภูมิคุ้มกันในร่างกาย ที่จะป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครั้งต่อไปได้ และยังมีโอกาสติดเชื้อซ้ำได้ ดังนั้นจึงควรได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า โดยเว้นระยะห่างหลังจากการติดเชื้ออย่างน้อย สามถึงหก เดือน โดยอาจพิจารณาฉีดเพียงหนึ่งเข็ม เราสามารถฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ต่างชนิดหรือต่างยี่ห้อได้หรือไม่ เนื่องจากในขณะนี้ยังไม่มีการศึกษารองรับการฉีดสลับยี่ห้อ จึงยังคงแนะนำให้ฉีดยี่ห้อเดียวกัน จนกว่าจะมีการศึกษาวิจัยเพิ่มเติมนะคะ หากเคยฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้ว ยังต้องมีการฉีดซ้ำเหมือนวัคซีนไข้หวัดใหญ่หรือไม่ ขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลการศึกษาเกี่ยวกับผลวัคซีนโควิด สิบเก้า ต่อภูมิคุ้มกันโรคในระยะยาว จึงยังไม่มีคำแนะนำในขณะนี้ ตารางการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สำหรับยี่ห้อแอสตราเซเนกา รับวัคซีน สอง ครั้ง โดยห่างกัน สิบถึงสิบสอง สัปดาห์ ส่วนยี่ห้อซิโนแวครับวัคซีน สอง ครั้ง โดยห่างกัน สองถึงสี่ สัปดาห์ ด้วยรักและห่วงใย กลุ่มงานเภสัชกรรม โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่ประมาท การ์ดอย่าตกนะคะ